แต่งเพลงนี้ขึ้นมาชื่อเพลงว่ากึ๊ดเติงหาผ้าม่อฮ่อมเจ้า
สีใดๆ ก็บ่ใจ้เหมือนสีนี้ สีตี้มีคุณธรรมก้ำจุนเหลือใส่แต่ใดมา แต่บัดนี้สีถูกแยกให้แตกสลาย หื้อใจ๋หาย กึ๊ดฮอดเป๋นห่วงหลัง ห่วงอนาคต สีม่อฮ่อมจงยืนหยัดบ่ผาดหาย บ่เสื่อมคลายความดีที่ยึดถือ บรรพบุรุษแต่งไว้ให้เลื่องลือ ม่อฮ่อมหื้อน้อง สีตี้มีวัฒนธรรมของชาวเฮา เมื่อใดสีม่อฮ่อมจึงบ่เก่า
กิจกรรมหนึ่งซึ่งดิฉันและก็น้องลูกๆ เนี่ยทำให้กับเด็กที่สถานพินิจนะคะ เพื่อที่ว่าน้องก็จะได้มีกิจกรรมในการทำดนตรี รู้จัก